สวัสดีครับอยู่ผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปหลังจากจบงาน Apple Far Out ไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมว่าราคาวันเปิดตัวเนี่ยณของ iPhone 14 ปัจจุบันนะครับผมกับ iPhone 13 ณตอนที่ว่ามันเปิดตัวใหม่ๆเนี่ยราคาไทย iPhone 14 แพงกว่า 13 แค่ไหนนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆการอัปเดตสินค้า Apple และอื่นๆ อีกมากมายเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูในส่วนของราคากันเนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของการจองและการวางจำหน่ายหน้าร้านกันก่อนนะครับทั้ง 4 รุ่นเนี่ยจะสามารถจองได้ในวันที่ 9 กันยายนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 14 14 plus 14 Pro 14 Pro Max เลยนะครับซึ่งเท่ากับอเมริกาก็เท่ากับว่าบ้านเราเนี่ยเป็น tier 1เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คืออเมริกาขายวันไหนเราสามารถซื้อได้ในวันนั้นเหมือนกันเลยเป๊ะๆเลยนะครับผมในส่วนของการวางขายหน้าร้านเนี่ยจะมีความแตกต่างนิดหน่อยนะครับจะมีในรุ่น 14 14 Pro และ 14 Pro Max เนี่ยจะขายหน้าร้านในวันที่ 16 กันยาที่จะถึงเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นของ 14 plus เนี่ยเราจะได้รับการซื้อหน้าร้านในวันที่ 7 ตุลาคมนะครับผมก็จะมีความช้ากว่าเล็กน้อยนะครับผมประมาณครึ่งเดือนนะครับผมกลมๆใครอยากจะดูหน้าร้านก่อนตัดสินใจการซื้อก็จะนานสักหน่อยในรุ่นของที่เป็น 14 plus นะครับผมทีนี้เราจะไปดูในส่วนของราคาณวันเปิดตัวของ 13 กับ 14 เนี่ย 14 มันแพงกว่า 13 แค่ไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ iPhone 14 แล้วไปจบกันที่ 14 plus นะครับผมเนื่องจากมันเป็นรุ่นใหม่เนาะสำหรับ iPhone 14 เนี่ย 128 GB นะครับในรอบนี้ราคาไทยอยู่ที่ 32,900 บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับ iPhone 13 เนี่ยจะแพงกว่าอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับถัดมากับ 256 กิกเนี่ยรอบนี้จะอยู่ที่ 36,900 บาทนะครับแพงกว่า iPhone 13 เนี่ยที่ความจุเท่ากันอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับผมและสุดท้าย 512 GB นะครับผมราคาอยู่ที่ 45,900 บาท แพงกว่าตอน iPhone 13 เนี่ยอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับผมก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างเล็กน้อยกับความจุ 2 ความจุก่อนหน้านั้นนะครับผมทีนี้เรามาพูดถึง iPhone 14 Pro Series กันบ้างนะครับสำหรับรุ่น Pro เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ความจุด้วยกันนะครับผมได้แก่ 128 GB เนี่ย 14 Pro อยู่ที่ 41,900 บาทนะครับผมแพงกว่ารุ่นก่อนอย่าง 13 Pro เนี่ยอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ256 GB เนี่ยจะอยู่ที่ 45,900 บาท แพงกว่าตอน 13 Pro ที่ความจุเท่ากันอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ512 GB เนี่ยอยู่ที่ 54,900 บาท แพงกว่าอยู่ 4,000 บาทนะครับและ1 TB เนี่ย 63,900 บาทนะครับผมจะแพงกว่าตอน 13 Pro ที่ความจุเท่ากันอยู่ที่ 5,000 บาทนั่นเองนะฮะสำหรับในส่วนของ 14 Pro Max นะครับผม 128 GB เนี่ยรอบนี้จะอยู่ที่ 44,900 บาทนะครับแพงกว่ารอบก่อนเนี่ยอยู่ที่ 2,000 บาทนะฮะ256 GB เนี่ยอยู่ที่ 48,900 บาทนะครับแพงกว่ารอบก่อน 2,000 บาทเช่นเดียวกัน 512 GB เนี่ยจะอยู่ที่ 57,900 บาทนะครับแพงกว่ารอบก่อน 3,000 บาท และสุดท้ายกับ1 TB เนี่ยอยู่ที่ 66,900 บาทกันเลยทีเดียวนะครับรอบนี้เนี่ยแพงกว่ารอบก่อนถึง 4,000 บาทกันเลยทีเดียว แล้วมาถึงรุ่นใหม่กับตระกูล iPhone กันแล้วนะครับผมซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขามาแทนรุ่นมินินั่นเองก็คือ 14 plus นะครับผมในส่วนของ 14 plus เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ความจุด้วยกันได้แก่ 128 256 512 นะครับซึ่งสำหรับราคาเนี่ย 128 อยู่ที่ 37,900 บาทนะครับผม 256 อยู่ที่ 41,900 บาท และ 512 อยู่ที่ 50,900 บาทนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดที่เหมาะกับคนที่ต้องการจอ 6.7 นิ้ว ไม่ต้องการความเป็นโปรใดๆนะครับผมอยากได้แค่จอใหญ่เฉยๆถือว่าเป็นตัวใหม่ที่น่าสนใจสำหรับหลายๆคน แล้วก็เป็นตัวใหม่ที่เรียกว่าน่าจะทำตลาดแตกกันเลยทีเดียวเพราะว่าหลายคนอยากได้จอใหญ่แต่ก็ไม่ได้อยากได้ความเป็นโปรนะครับผมรุ่นนี้ก็คงมาตอบโจทย์คนกลุ่มนี้อย่างแน่นอนนะครับคลิปนี้สำหรับการเปรียบเทียบราคาเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในวันเปิดตัวเนี่ย13เนี่ยเขาถูกกว่า 14 เท่าไหร่หรือว่า 14 แพงกว่า 13 เท่าไหร่ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ในรุ่นของ Plus ก็คงไม่ได้มีการแบบเปรียบเทียบว่าแพงกว่าเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันเป็นรุ่นใหม่นะครับผมก็คลิปนี้คงประมาณนี้แล้วนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับผมกด Subscribe ด้านล่างนี้สักนิดนึงนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราฝากกดไลค์สักเล็กน้อยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเตอร์ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็หวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ